ช่อง YouTube, ยูทูบจินกับปลาได้ฟังหลวงปู่กล่าวถึงที่มีผู้ทำบุญแล้วอุทิศให้หัวหน้าเทวดาหลวงปู่บอกว่าเขาท่าเทวดาชอบประมาณนั้นสอบถามข้อสงสัยนี้ว่าเทวดาท่านแค่ชอบใจยินดีในบุญกระเราแต่ไม่รับบุญที่เราอุทิศให้เพราะท่านเป็นเทวดา ท่านมีบุญของท่านอยู่แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะตามที่เข้าใจทั้งที่ไม่แน่ใจเพราะมีแต่เปรตที่รอรับบุญแต่ก็ยังอยากอุทิศให้เทวดาด้วยหรือใช้คำว่าอุทิศให้ดวงวิญญาณทุกดวงในสามแดนลูกธาตุเทวดานี่ดูนึที่อยู่ในเทวโลกเขามีอาหารที่เป็นทิพย์กินมีอาหารที่เป็นทิพย ที่เป็นอาหารนนะอาหารพวกนี้คือเป็นบุญที่เขาได้รับนั้นนั่นเทวดาป่วยเนี่ยเทวดาป่วยเทวดาป่วยเหมือนหมายถึงเทวดาจะจุติอย่างนี้บุญจะหมดแล้วจากเทวดลกูกฟังนะลูกนะแต่นี้เราก็เป็นญาติกันหรือแม้เทวดาไม่ป่วยก็ตาม เราอุทิศบุญถึงเทวดาเทวดาเขาก็จะดีใจว่ามีผู้ที่มีความเชื่อความเ่ิมใสว่าเทวดามีจริงลูกเข้าใจไหมเขาจะได้อนุโมทนาสาธุการด้วยถ้าที่เคยเป็นญาติวงศาคณาญาติกันเราทำบุญนี้เทวดาตลอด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 ลูกลองพี่นานณตตจตองดูว่าจิตเรานี่ ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในสามแดนโลก,กธาตุนัลูกนะจิตสุดท้ายเมื่อระลึกถึงเทวดาอยู่นั่นนะลูกก็ต้องเข้าสู่สุคติภูมิทันทีการทําบุญถึงเทวดาเทวดาก็รับรู้หากเม้นไม่มีการกินบุญตัวนี้เพราะมีอาหารทิพเตเขากินปีติกินบุญแบบไหนดีใจกับเราสาธุการกับเราก็มีปีติ พอมีพิธิเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรล่ะกายสว่างสวยัยมีรัศมีรุ่งเดืองเดืองหลอมเพิ่ม,ม,ม,มขึ้นหัวหน้าเทวดานั้นน่ะจะเป็นผู้มีบุญต้อต้องเข้าใจด้วยมันไม่ได้ไอเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการยกมือไม่ได้เป็นการจัดตั้งกันขึ้นในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ขอให้ลูกหลังเข้าใจนะขึ้นเกิดขึ้นได้บุญ นี่แหละทำไมว่าหลวงปู่จึงสิ้นสงสัยอยู่ที่วัดป่าวิศเศษเจริญามขนาดนั้นจิตหลวงปู่บริสุทธิ์พุดผ่องลูกที่เข้าใกล้กันนี่เข้ามาใกล้หลวงปู่นี่เกิดปีติถ้าใครได้รับปีติแรงเวลาที่จะมานั่งอยู่ข้างหลังนี่ไม่ได้พวกที่อยู่ข้างหลังนี่ล้มละหนีละนาไอ้พวกที่อยู่ที่ตรงข้างหน้าล้มละหนีละนา หลวงปู่นั่งดูบนศาลามหามงคลที่กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่เดี๋ยวนี้ผู้ที่มีพละกกำลังปิติมากเหมือนกับลอยมานั่งอยู่ตรงหน้าผู้ที่มีปิติลงลงมาก็จะอยู่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไล่ไปตามปิตินั้น,น,นผู้ที่ได้ปิติทีหลังเล็กๆน้อยๆจะไม่สามารถลุกขึ้นแล้วเดินมานั่งอยู่ตรงหน้าตรงนี้ได้เลย นี่แลที่หลวงปู่พูดเสมอว่าหลวงปู่สิ้นสงใสนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะอ๋อเทวดาเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นที่บุญตัวนั้นเทวดาสาธุการก็หืมก็เหมือนที่เราทําบุญน,นี่นะทาบุญให้กับวิญญาณตรงไหนก็ตามทําบุญให้กับเปรตอสุลกายวิญญาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือเจ้ากาน,นายเวรอะไรก็ตามอย่างนี้ลูกที่ทมแท้งอะไรก็ตามานี้เวลาเราสาธุนี่มันจะกระเทือนเลื่อนลั่นขึ้นไปทั้งกามภพบลูกพบและอลูปภพบ เทวดาจากชั้นจาตุมมหาราชิกาได้ยินก็เจ๊สองสนุนต่อสาธุการสาธุสาทุ่้มกันก็หึมตัวเตะโลกธา,าตุต้องเข้าใจอย่างนี้เมื่อได้ยินเสียงสาธุการอย่างนั้นชาวพุทธที่เป็นวิญญาณบ้างที่เป็นเทวดาบ้างที่เป็นพรหมบ้างก็มารวมตัวกันสาธุเป็นบุญเป็นกุศลเพราะบุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาสาธุการ รู้ต้องเข้าใจได้ว่าบนกิริยาวัตถุสิบนั้นไม่ได้แยกแยะว่าให้เป็นมนุษย์อย่างเดียวนี่ลูกแม้วิญญาณดวงหนึ่งสาธุกับเขาอย่างนี้วิญญาณดวงนั้นก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันเช่นเดียวกันกับมนุษย์ที่สาธุางั้นเวลาได้ทำบุญนี่กับเทวดานี่เทวดาสาธุการนี่เขาก็ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยสาธุกับบุญปั๊บสมมุตินะลูกนะเขามีอายุ36ล้านปีปั๊บอย่างนี้ เขาก็จะมีอีกสาสิบล้านปีคูณเข้าไปไอ้บวกเข้าไปสาธุอีกนี่คือสมมุตินะลูกนะฟังง่ายๆนะสาธุครั้งหนึ่งปั๊บบวกเข้าไปอีก36กล้านปีสาธุครั้งที่สองก็บวกเข้าไปอีก36กล้านปีสาธุครั้งที่สามอีกก็บวกเข้าไป36กล้านปีลูกเข้าใจหรือ,อยังเลทเทวดาที่จะใกล้ตายใกล้จะตจิเคลื่อนย้าย เทวดาก็ไม่อยากตายสเสวงหาอัดสเสวงหาธรรมอย่างนั้นพทธเจ้าจิงปูดทวกเทวดาที่แสดงถึงพระอภธิธรรมเจ็ดคำพีนี่นะมันก็ปุณิจตวิัยอย่างนี้นะเวลาที่พระเจ้าพจารณาใจตองแล้วว่าเทพพระบุตรที่ชื่อว่าอุนิจตวิัยนี่น่ะ จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลถ้าแสดงอภิธรรมเจ็ดคำภีท่านก็เลยแสดงอุณหิตอวิชัยนั่นแหละที่เราสวดกันนั่นบทบนบทเบทคาถาสุดนี้ทําให้เทวดาตนนี้เจ้านี้บรรลุมรรคผลขั้นต้นสดานเห็นไหมลูกเพราะอะไรเพราะตั้งใจฟังอนุโมทนาสาธุการใครเจะบอกว่า ทำบุญให้กับเทวดาแล้วไม่มีผลไอ้หมอนั้นเรียนยังไม่จบที่ใจภาวนาไม่ถึงที่ลูกหัวหน้าเทวดานี้เขาจะมีบุญกุศลมากกว่าหมู่ปั๊บเทวดานี้ก็จะแตกต่างกันนะลูกนะเทวดาก็จะแตกต่างกันเทวดาบางตนนี่เพียงเกิดเป็นเทวดาได้แต่อาศัยบ้านของผู้มีบรารมีที่เป็นเทวดาผู้หลักผู้ใหญ่สักใหญ่อยู่เป็นลูกน้อง ของเทวดาในในปราชาตินั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะไม่ใช่ว่าทําบุญจะพร้อมเสร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็ได้แต่แกเป็นบุญเหมือนมนุษย์มนุษย์คนจนก็มีคนรวยก็มีเพราะการสร้างบาร,รมีแตกต่างกันเทวดาก็เจกเช่นเดียวกันต้องเข้าใจอย่างนี้นั่นแหละเมื่แต่เท้าสักกะนี่สร้างบาร,รมีเป็นไอ้เทวดาหัวหน้ามูที่ว่ามีบุญมีกุศลมากนั่น ในการสร้างบารมีเป็นมหาบพิธท้าวสกะดต้องทําให้ครบสมบูรณ์บริบูรณ์ในการสร้างบารมีนั้นจึงจะเป็นทัพมหาบพิธท้าวสกะดได้ไม่มีการยกหรือแต่งตั้งมาเทวดาเมือ่อโลกธาตุงกุจการวานเมื่อเห็นท้าวสกกะอุบัติขึ้นปั๊บก็จะมากราบมาบ่ายมหาบุรุษเกิดแล้วในเทววโลกเูาต้องเข้าใจอย่างนี้ผู้นี้เป็นผู้มีบุญแม้แต่มหาบพิธท้าวสก,ก่านี่สร้าง บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เป็นมหาบพิทักษะเตะเท้าสกกะไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาเลยอย่างนั้นมีผู้ใจบาตรพระลงหันทําบุญกับพระลหันยุติเคลื่อนย้ายจากโลกมนุษย์ขึ้นสู่เทวโลกปั๊บเขาจะมีปราาาิรองรับปั๊บเห็นไหมล่ะมีปราชาตรองรับปั๊บแล้วก็มีบริษัทบริวารรองรับปั๊บ สมบูรณ์บริบูรณ์สว่างสวัยด้วยรัศมีรุ่งเรืองเรืองรองเมื่อเทียบกับมหาบพิธเท่าสก,กะเห็นไหมละ่ะขนาดสร้างบารมีเป็นมหาบพิธเท่าสก,กะดแต่รัศมียังไม่สว่างสวัยเท่ากับผู้ที่ใส่บาตรพระอรหรันนึกลองคิดดูนะต่างกันนะงั้นงานที่เขาประชุมกันเทวดาอวดบุญกันนี่ปับ๊บเท้าสกกะ เวลาออกไปงานนี้เห็นพวกเห็นกลุ่มที่ทําบุญในพระพุทธศาสนาทําบุญกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เป็นพลังหันนี่จติเคลื่อนย้ายจากโลกนี้ขึ้นสู่เทวโลกมีลัศมีรุ่งเรืองเรืองรอง,รองปราสาทใหญ่สว่างเวัวมหาวิทาศสตัดต้องหลบเข้าไปในปราสาทเวชยนน์น่นเพราะทนแสงรัศมีรุ่งเรืองเดือง,รอง,ร,องรองของชาวพุทธเราไม่ได้แพ้กันเหมือนกันนะแพ้บุญตัวนี้ เต่กลุ่มนี้ใช่ว่าสุกมูเปิดกวก็ได้นะไม่ได้สร้างวัดที่เป็นการสร้างบาร,รมีเป็นหัวหน้าเทวดาเป็นกษัตริย์ของเทวดาเหมือนมหาวิทักศกาเขารบเท่สกะาศเนี่นี่ลูกต้องเข้าใจอย่างนี้นี่คือบุญน,นะลูกนะยัง,งีง